เร็วๆจุนเคี้ยวเร็วๆได้ไหม
ช่วยเอ้ยอย่าเร่งดีลูกช้างเพิ่งตื่นห้ามเร่งดี
ขมับไม่ได้บวมใช่ไหมคะ ไม่ได้บวมนะจุนเอาดีๆนะเนี่ยเราอะ ใส่ปากเอากล้วยใส่ปากลูกเลย
เอาใส่ปากเลยเอาใส่ปากชูเลย
อาจูนพี่รถไถ อันนี้มาจูนมาร้อนมาจูนมาหาตรงนี้เถอะมาเร็วๆ น้องจูนมา
เรียกน้องจุนเหรอเป็นพี่แล้วมีน้องเยอะมากเลยไม่ใช่น้องหนูเป็นพี่จุนแล้ว
ใส่ปาก เดี๋ยวพ่อควานกวาดคอกแล้วเร็วๆเลย อย่าเจ็บอย่าป่วยนะจูน
ค่ะขอบคุณค่ะไม่เจ็บไม่ป่วยกินแซ่บเหมือนเดิม
<laughs> เอาว่าจะแทงตากล้วยจะแทงตาอันเนี้ย
ไม่ใช่ปาก
แม่โมนากินเลยด้วย จูนกินช้ากินไม่ทันแม่โมนาหรอกลูก
ไม่ทันอะไรเนี่ยก็จะไป
เอาให้ป้ากุ๊กกิ๊กด้วยนะตะกร้านู้นน่ะ พี่บีทฝากป้อนคนละตะกร้า
ตั้งแต่อยู่ร่วมกันมา ชายขี้เกียจผู้นี้รู้เพียงวิธีนอนจนกว่าจะหิว ตื่นมากิน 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 ก่อนจะกลับไปนอน
พี่
พี่อ้อฝาก
เอาป้อนกล้วยลูกค่ะ กินเลยกินเลย แม่ไปเลาะกล้วยมาให้จุนจุนค่ะตอนเย็นเนี้ย เลาะมา เอาอีกไหมเจ๋งไม่เข้าไปหาน้องดิ เจ๋งนั่งรอเห็นไหมน้องไปอีกแล้วน่ะ แม่โมนาสวัสดีจ้าป้ากุ๊กกิ๊กสวัสดีจ้า มาจุนมา พี่เจ๋งนั่งรอแล้ว จุนมาใกล้ๆแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้อ โอนมาอีก100มันได้แค่100เดียวก็เลยว่าเอามาป้อนจุนๆก่อนเห็นไหมดูลิ้นดิ ลิ้นไม่มีอะไร
ลิ้นไม่มีอะไร แม่ดูได้เลย
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ ไอ้ บอกว่าหลายรอบแล้วนะ แม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคอมเมนต์เราไม่ขึ้น อะเจ๋ง พูดให้มันฟัง จุนรอแป๊บนึงลูก พี่เจ๋งมันแกล้ง
เอามาเลยไม่รอแล้ว
พี่จิราพรสวัสดีค่ะ
ไม่รอแล้วเอากล้วยมากล้วยมาเลยเอามากล้วยมาเลย
พี่เจ๋งนะเอาให้แม่มานาลูกเดี๋ยวจุนรอแป๊บจุนอย่าเพิ่งคว้ามือดิ จุนเอาลูกใหญ่นี่มา เอาจุนอ้าปาก อ้าปากอันนี้มันแข็งแล้วนะกล้วยอันเนี้ยแข็งปะมันเหมือนมันไม่สุกอ่ะ ใช่ไหมเออ เราให้ป้ากุ๊กกิ๊กได้ป้ากุ๊กกิ๊กอุตส่าห์เลี้ยง
แม่ หนูกลัวพี่ตัวดำมาก
<laughs> กลัวพี่เจ๋ง ไม่ทำอย่างนี้อ่ะจุนนะกินกล้วยก่อน กินเร็วๆเดี๋ยวพี่เจ๋งแย่งนะน้องไม่กินอ่ะจูน เออทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ เจ๋งนั่งเอ๊ะเจ๋งนี่
ขอกินกล้วยก่อน กินกล้วยเสร็จเจอกันแน่ กินกล้วยเสร็จเจอกันแน่พี่เจ๋ง
เนาะ
หนูกินกล้วยเสร็จพี่เจ๋งเจอกันแน่ เจอแน่แน่
เจ๋งเจอแน่ๆเลยเนาะ จุนนี่ขนาดร้านปิดนะจุนก็ไม่อดกล้วย แม่โอนเงินมาป้อน ให้จุนกินก่อนแม่มนากินข้าวโพดทั้งวันเลยกินต้องข้าวโพดทั้งวันเลยแม่มนา พี่เจ๋งมันก็ไปไหนแล้วไม่รู้นะลูกนะ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมคะคนสวย
เอามาเลยแอเอามาเลย เอเอามาให้พี่เยอะเยอะเดี๋ยวพี่เจ๋งก็มาอีกอะ เยอะเดี๋ยวพี่เจ๋งก็มาอีกอะไอ้ใส่ปากเลยใส่ปากหนูใส่ปากหนูเอาอีก
เอาอีกนะเอาอีกดิ เอาไป2 ชิ้นดิจูน ไม่เอาถูขาไม่เอาถูขาเอาใส่ปากไปเลยเดี๋ยวแม่แย่ง เอาใส่ปากไปเลยสิจุนเออน้องอะ
แม่หนูกินกล้วยไปแล้ว
เออกินกล้วยไปแล้ว
แม่หนูกินกล้วยไปแล้ว
แม่โมนากินต้นข้าวโพดทั้งวันเลยอะแม่โมนากินต้นข้าวโพดเถอะลูกเอากล้วยไว้ให้จุน ใครพ่นน้ำลายมาไป
หนู
เออหูกลางเลยลูกกินกล้วย เลิกหูกลางก่อนกินกล้วยเลยใส่ปากไม่เหยียบกล้วยใส่ปากเร็วอีกอันนั้นนะเอาใส่ปาก ไม่อย่างนั้นดิจุน เร็วแม่มานากินแล้วเออลูกอะ จุนก็ลีลาเด้อเคี้ยวให้มันเร็วๆดีลูก
แล้วก็รีบอยู่นะเนี่ยก็รีบเคี้ยวอยู่เนี่ย
เออนั่นเห็นไหมมัวแต่ปอกเปลือกเอาเปลือกไว้นี่เอาเนื้อให้แม่แต่มันจะไปกินทันได้ไงอะเก็บเปลือกกิน ทิ้งเปลือกแล้วไม่กิน ก็จุนลีลาก็แอบใส่ปากให้จุนก็มัวปอกเปลือกมัวถูขาจุนก็ไม่ได้กินนี่ลูก กิน
ถ้ากินอยู่เนี่ยเดี๋ยวกินเองแอดไม่ต้องมายัดปากเจอเนี่ยก็กินได้เนี่ยแอดก็ดูดิก็กินอยู่เนี่ยก็เคี้ยวก็เคี้ยวเลย
เออเคี้ยวเลย เคี้ยวไปเลย แน่วิ่งไปหาพี่เจ๋งพี่เจ๋งเขาอยู่นู่น อะไรอะเจ๋ง พี่เจ๋งเขาไม่ได้สนใจจุนจุนเลยลูก เออ อาจุนนะ พี่เจ๋งเขาเห็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะแม่ป้อน น้องกินช้า กินช้าก็ไม่ได้กินแล้วจุน
ไม่ช้า กินไม่ช้าอะไรก็เคี้ยวอยู่เนี่ย เคี้ยวเคี้ยวอยู่เนี่ย ดูดิเนี่ย เนี่ย เนี่ย แอดก็ดูดิ
เออ แอดก็ดูดิ หนูก็เคี้ยวอยู่ไหนใช่ไหม เออ จุน
หนูก็รีบเคี้ยวจะแย่แล้วเนี่ย จะไม่ให้เคี้ยวเลยกะ ให้กลืนเลยกะ
<laughs>
เอามานี่อะกล้วยมา แกกล้วยมาเยอะ หมดแล้ว หมดปากแล้ว
หมดปากแล้ว
เอาเยอะ ใส่ปากเลย เยอะๆ ใส่ปากหนู ใส่ปากหนูเลยแอด
เออ ลิ้นไม่ม่วงวันเนี้ย ลิ้นก็ยังไม่ม่วงอยู่ แก้มก็ยังปกติเนาะ เมื่อเช้าก็ปกติ ตอนนี้ก็ปกติ ใช่ไหม
ใช่ แอดเอาใส่อีกเลยค่ะ
อ๋อ ถือเองแง่เนี้ย เฮ้ย แอดร้อนว่ะจุน จุนร้อนไหมเนี่ยลูก หืม คอมเมนต์ไม่ขึ้นเหรอ
เอ๊ะ เอามาใส่ปากหนู เอ๊ะ เอาส่งกล้วยมา ถ้ามีกล้วยก็ส่งกล้วยมาเลย เอามาใส่ปากหนู เอาใส่สองอันเลยลูก